One, two, three, come on!
Come on, come on.
ยังพอนั่นอยู่ เพิ่งเก็บใหม่ๆ
เนี่ย สวยมาก
อันนี้โล50ค่ะ ปีที่แล้วเขาขายได้กิโล80 บาท แต่ปีนี้ก็มาจากหนองคายค่ะ
ปลาทู คะ
มาจากหนองคาย เขาปลูกที่หนองคาย
หนองคาย ไม่รู้สายพันธุ์เดิมมาจากไหนเนาะ
อันนี้
อาทูใหญ่มาก
แม่ เขาปลูกที่สวนพอดีทางนู้นเขา
แอปเปิ้ล
ตลาดมันช่วงนี้มันไปขายนั่นไม่ได้ก็เลยมาช่วย
เดี๋ยวดูลูกหนึ่งมันจะเท่าไหร่เนี่ยกี่กิโลโหลูกละกิโล
นี่ค่ะ
ลูกกิโลหนึ่งเลยเนี่ยมะม่วง
มาลอง มันไม่เห็นได้ถ่าย
เขียวใหญ่เขียวเหวยสามรส
นี่ ลูกนี้สวยลูกนี้ก็สวย
หน้าตามันจะแปลกๆเดี๋ยวไปลองกินดู
ค่ะ บางคนก็บอก
อันนี้เดี๋ยว มัน ปี๊บ น้ำปลา มะม่วงลงไป ปรุงรสด้วยน้ำตาลปรี๊บ น้ำปลาร้าต้ม น้ำปลา ง่ายๆแค่นี้มะม่วงที่เหลือ
ต่อมานี่เร็ว
เรียบร้อย ตำมะม่วงกับ น้ำปลาร้านัวๆ ตำมะม่วง